ไป บึ๊บโอ้เรียบร้อยครึ่งล้อ เสียบพุง ไปไหม ยกดำ เบาๆเสี่ยพงเบาๆ เอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่หน้างานที่เดิมครับขุดสระเก่า ผมสระในหมู่บ้านนะ วันนี้มาถ่ายหน้างานเทให้ดูครับ เอามาดูล็อกกี้ บริษัทปาโต ครับมา ล็อกกี้ล็อกกี้ โอ้ โอ้ อันนี้195นะ FTR 195ครับ อีซูซุร็อกกี้ หล่อเหมือนกันนะ ขึ้นไหม ไปเลยจังหวะเดียว โอ้ ลั่นจัด195นะ อยู่กับทีมงานฝาดินเราเหมือนเดิมนะวันนี้นะ ไม่ไปไหนครับถ่ายแต่ทีมงานเรานี่ครับ มาดูความแรงมาดูความแรง ตั้งลำถอยมาแล้วครับ ไปไหนหนู ไปเลี่ยมไกลหนูนะ โอ้ เสียพงระเวงแล้วครับ <laughs> เอ้ย บึ๊บโอ้เรียบร้อยครึ่งล้อ ขึ้นไหมสินี่ เครื่องยนต์ 6HE1 ครับเจ้าอินทรีแดง พี่ร็อกพี่ร็อก ขึ้นไหม ลงก่อนเอียงไม่ได้เอาลง ยับเลยทีนี้ บอกให้ไปนู่น โอ้ ลงไปครึ่งล้อ ยกไม่ได้เอียง เสียบพุง โอ้ดำมันจะบิดนะ ทำยังไงติดไรหนู ทำไงมานี่ ยกเลยมันจะลงไหมหนู ไม่ลงเลยดิ มันจะไหลลงมุมนี้ไหมสเตย์ก็ไม่มีไม่อะไรเลย ปลามาแล้วครับ ไอ้เจ๊กมีโซ่ไหมไม่มีนะมีรถเสียหวานคันเดียว ใครกำลังมาโทษเขาเอาโซ่อยู่เทเลอร์มาไม่มีบอก โอ้ เดี๋ยวรอรถหวานบ่ เที่ยวรอบเที่ยว ไปดูหนู ป้า เอาคู่กันหน่อยเร็ว คู่กันหน่อย มีโซ่ไหม มีไหมคันนี้มีหรออ๋อ ครับ เดี๋ยวลาก
ไถดึงบ่ เอาไถดึงบ่
เอารถ6 ล้อนี่นะรถหนัก รถไถ55แรงอันนี้ยัง210แรง
ขึ้นไหวเนาะ
ไปเอกไปเอก ดึงขึ้นไปดินแข็งหน่อย ทางขึ้นบ่อมันไหม ได้ มันไหมหรอครับ
ช่วงนี้มันใจหรือมั้ง
เอานี่ดีกว่า
แข็งแล้ว
โอ้ กระบะบิดเลยไม่ลงแต่ข้ามอยู่อ่ะ ไม่ลง เปิดออก เปิดมันไม่ออก ดำลงไปสุดเลยเนี่ยมันบิดเลย เอา ดึงโซ่ดึงโซ่ ไหลไหลไป ไหลไปไหลไป โอ้ไปอีกไปอีก ไปอีก ไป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  ไป เอา ไปไหม เฮ้ย
ขึ้นไปทางโน้น
ต้องดึงขึ้นไปนู่น
หน้าไปโน้น
ลุง ดึงขึ้นไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งลำไปนู่น เสียงคาดไหม โอ้
เทไม่ลง
ไม่ขึ้น เดี๋ยวก่อฝาข้างมารถไฟ โอ้ดินนี่หนักเลยนั่น ก้อนนี่นู่นน่ะ เนี่ย เกาะเลยนะ ให้แต่มันลง
มาทางปืนเหรอ
อ๋อ งานนี้ป่าลงมือแล้วไม่มีทางอยู่อ่ะ เดี๋ยวดึงเปิดฝาข้างครับ น่ามันค้ำมันหลุดนะ รู้ดินนี่หนักนะ มา มา แหมมัน ก้อนดินทับ นี่จมหนักเลยครับเจ้าอินทรีแดง ยกดำ เบาๆเสี่ยพงษ์เบาๆ ไปเลยไปเลยสุดเลย ดำบิดเลยค้ำตรงนั้น ดำไม่ลงครับค้ำตรงนี้ อ่ะ เอาลงบ่ ลงไหม
อยู่กันนะ
ดึงไปแล้วมั้งรถหนักดึงไปแล้วไปครับ เอารถหนักดึงเลย โอ้พุด โอ้จมหนักเลยครับ โอ้ดินเหนียวเป็นก้อนอย่างนี้หนักนะ เจ้าอินทรีแดง เหม็นชาดเลย อ่ะเดี๋ยวจะช่วยดึงโซ่ก่อนนะขึ้นเบาแล้ว ไม่อยู่หรอก ฝาครับ210 195นี่คือเหตุผลที่ ยังไม่ใช้รถไถดึง เอา210แรงม้าดึงครับรถไถ55 50แรงม้านะ นี่เรา210แรงม้าดึงก่อน มาดู เบาเบาไหลไปไหลไป ไหลไป อ๋อ เอ้ย ขึ้นแล้วทีนี้เรียบร้อย โอ้ ไปเดี๋ยวปลดโซ่กัน เรียบร้อยครับ แล้วคันนี้ใครจะดึงมาเนี่ย คันนี้ใครจะดึง เรียบร้อยเจ้าอินทรีแดงดำไม่ลงเลยอ่ะ บิดอ่ะ อ๋อ ลงไหมดำ โอเค เรียบร้อย เอาฝาจะรอดหรือจะล่วง พุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งเลย นี่ดันโชว์ดันโชว์ เยก เทหายเทหาย 84ปั๊มสายครับ เหมือนเดิม แรงแรง โอ้ ท่อขาดบ่ โอ้ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ